สวัสดีค่ะ มาเจอกับหลินอีกครั้งนะคะ กับร้านรองเท้าเจริญสุข พอดีวันนี้หลินมีเคสที่ น่าสนใจอยู่เคสหนึ่งเป็นคุณลูกค้าที่มีปัญหา ขาสองข้างสั้นยาวไม่เท่ากัน ต่างกันประมาณสี่เซน เป็นผู้สูงอายุนะคะ อายุประมาณแปดสิบปี นั่งวีลแชร์มีก็คือแบบเดินได้ค่ะ แต่ไม่ค่อยมีแรงในการเดินเท่าไหร่ทีนี้ทางครอบครัวเขาอะค่ะ ก็อยากจะตัดรองเท้าให้คุณลุง ให้มีความสูงต่ำต่างกันสี่เซนตามที่ขาสองข้างไม่เท่ากันนะคะ นี่พอตัดไปแล้ว ปรากฏว่าพอเอาไปใช้งานจริง คุณลุงมีปัญหายกเท้าไม่ค่อยขึ้น เนื่องจากว่าแรงในการ ในการเดินยกเดินเหินอะไรเงี้ยไม่ ไม่ค่อยจะ เหมือน หนุ่มๆอะค่ะ ก็คือ ยกเท้าไม่ค่อยขึ้น ทีนี้ก็เลยต้องมาปรับแก้ ให้มีความต่างลดลงมาอีกสามเซน ทีนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะ ดูแล้วเคสนี้น่าจะมาแชร์ข้อมูลให้ทางคุณลูกค้าท่านอื่นทราบ ได้ทราบนะคะ เพราะว่าถ้าเรา เอ่อมีปัญหา ต่างกันเยอะขนาดนี้ แต่ว่าเป็นผู้สูงอายุหรือว่ามีปัญหาในการ เอ่อมีปัญหาเรื่องการอ่อนแรงอะไรเงี้ย ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องตัดรองเท้าที่มีความสูงต่ำต่างกันไม่ถึง อ่า ไม่ถึงความ ต่างของขาสองข้างอะค่ะ ถ้าเกิดว่า สักสี่เซนเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่น่าได้ ก็อาจจะใช้วิธีการดูโดย ถ้ารองเท้าเดิมเขามีความสูงต่ำอยู่แล้ว ก็อาจจะปรับเพิ่มจากเดิมประมาณครึ่งเซนถึงหนึ่งเซนนะคะ เพื่อที่จะให้ มีความเคยชินกับการใช้รองเท้าคู่ใหม่นะคะ ทีนี้พอปรับแก้ไปแล้ว คุณลุงก็ได้เอาไปใช้งานจริงก็ มีความโอเคแล้วก็ชอบ
อันนี้เป็นภาพรองเท้าคู่เดิมนะคะ ที่สั่งตัดไปที่มีความต่างสี่เซนนะคะ คุณลุงเอาไปใช้งานแล้วรู้สึกเดินแล้วยกขาไม่ขึ้นนะคะ และเคยมาปรับแก้ให้มีความหนาลดลงนะคะ ตามที่เห็นในภาพก็ออกไปสามเซน ทำเสร็จจะเหลือต่างกันประมาณหนึ่งเซนนะคะสำหรับสอง เมื่อปรับแก้ความหนาแล้วคุณลุงเอาไปใช้งานก็ชอบค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจเจริญสุขไว้ด้วยนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ